คำถามครับ ใกล้
แค่ไหน
<laughs> ใกล้แค่ไหน
นั่นมาเก็ตเทีย
ไอ้เหี้ยนั่นของเกสซิโนวา
มึงรีบปิดคลิปไอ้เหี้ยกูอายเขา
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับยืนยัน
ถูกต้องครับผมโอ้โห ชายกลางสวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับชายกลางเรามาให้ความสนุกสนานกับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กัน3คนเหมือนเดิมนะครับตบมือให้กับคุณบูและคุณปิงนะครับผม
กูเหมือนคนบ้าที่ตบมืออยู่ในบ้านคนเดียว
กูไม่แตกต่างเหมือนกัน
เรื่องที่ผมถนัดที่สุดหัวข้อที่ผมจะถนัดที่สุดที่ผมจะมาถามเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรี วันนี้ผมก็เลยใส่หมวกแบบนี้เพราะวันนี้ผมจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบสิงโตนำโชคอะไรอย่างงี้ นี่วันนี้ผมมีอูคูเลเล่ส่วนตัวมาด้วยเป็นสิงโตนำโชค นี่อูคูเลเล่ผมครับผม
โอ้
โอ้ยเย็ดน่า
อ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามทุกคนเลยพร้อมไหม
พร้อมครับ
คำถามทั้งหมดจะมี10ข้อเป็นคำถามที่มีคำตอบจริงไม่มีการมาแบบกวนตีนเหมือนเทปที่แล้วว่าแบบ
ไอ้เดี๋ยว
ถ้าเมสซี่ไม่อยู่บาร์ซ่าเมสซี่จะไปอยู่ที่ไหนนะครับเฉลยคือผมไม่รู้ครับ
เป็นการตอบแบบใช้ความรู้จริงๆ
คุณอย่าพลาดพิงนี่คุณอย่าพลาดพิง
เอ้ยผมไม่ได้พูดถึงคุณผมพูดรวมๆพูดรวมๆก่อนข้อที่1เรามาข้อที่10กันเลยนะครับ
ข้อที่หนึ่งก่อน
ข้อที่1ถามว่า
ว่า
คำถามข้อที่1ครับถามว่ายัง วงดนตรีไทยวงร็อกเนี่ยที่เรียกว่าแนวหน้าของประเทศตอนนี้เลยเนี่ยเมื่อพูดถึงเนี่ยต้องมีชื่อวงนี้ออกมาแน่ๆนั่นคือวง Body Slam คำถามครับ Body Slam ก่อนจะมาเป็นวง Body Slam ชื่อวงอะไรมาก่อนครับ
เห็นไหมครับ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  ไอ้ปิงมันตอบไม่ได้อยู่แล้วหน้ามันโง่ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมพอรู้
อ่ะพี่บูตอบครับ
ละอ่อนครับ
รู้อันเนี้ยรู้
ถ้าฉันจะรัก
วงละอ่อน เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ พี่บูได้1พี่ปิงได้0คะแนนครับผมข้อ2ครับวงดนตรีวงนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าทุกคนให้ว่านี่คือขีดสุดของวงการร็อกประเทศไทยมาก่อนซึ่งวงดนตรีวงนี้มีสมาชิกทั้งหมด4คนด้วยกันมีเพลงฮิตมากมายเช่นจิจะ วัดใจ คนที่ฆ่าฉันคำถามของผมคือสมาชิกวงอะไรที่ชักชวนให้โตซิลลี่ฟูลมาเป็นนักร้อง 1 2 3ข้อนี้คือใครยกคือไม่ตอบนะครับเพราะฉะนั้นพี่ปิงมีสิทธิ์ตอบก่อนเชิญครับ
ตอบสิครับ ตอบสิครับ
มึงรู้ป่ะคือกูให้น้องมาช่วยน้องกู search มาปาเต้ทอล์ก
โอ้โหนี่โกงแบบชัดเจนเลยอะ
ไม่ได้โกงไม่ได้โกงไม่ได้โกงผมว่าเอาเป็นว่าโปเตโต้แล้วกัน
องโทเมโต้นะครับ
โปเตโต้
<laughs> ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
โอ้ยทุกคนตบมือครับทุกคนตบมือครับ
ตอบถูกแน่นอน
ผิดครับผม
เฮ้ย
พี่บูตอบ
ผมขอตอบว่าวง AB Normal ครับ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
AB Normal ถูกต้องครับผม เดี๋ยวนะถ่ายมา3เทปเนี่ยอันแรกคืออะไรนะอ๋ออันแรกพี่ปิงเป็นคนถามแล้วก็อันถัดมาพี่บูเป็นคนถามซึ่งผมชนะพี่ปิงถูกป่ะ
อ่าใช่
โอ้นี่ย้ำเตือนเลยนะครับว่าพี่ปิงของเรานี่ไม่มีความรู้แม้หมวดเหี้ยอะไรเลยก็ตามนะฮะ
สมองเป็นศูนย์นะ
<laughs> อ่ะข้อนี้เป็นอัตนัยนี่คือกากบาทปะวะ
ไม่อัตนัยคือเขียน
แล้วกากบาทคืออะไรอ่ะ
ปรนัย
และหนองละไนอ่ะ
หนองในมันต้องไปรักษา
สมัยเมื่อปี 2000 นะครับเรียกว่าอุตสาหกรรมการดนตรีเนี่ยถูกผูกขาดโดยค่ายใหญ่ 2 ค่ายนั่นก็คือแกรมมี่และก็ RS นะครับแล้วก็มาถึงยุคหนึ่งครับที่มีดนตรีที่จับกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำดนตรีออกมาแบบเรียกว่าสละสลวยมากนั่นก็คือ Bakery Music นะครับที่โผล่ขึ้นมานำโดยคุณบอยโกสิยพงศ์คุณสุกี้แล้วก็เป็นเบื้องหลังอีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้
พี่สมเกียรติครับ
คุณสมโอ้โห คำถามนะครับวงดนตรีใดต่อไปนี้ไม่เคยอยู่ Bakery Music กฟลัว ขอโจอี้บอยคอซิลลี่ฟูงอบอดี้สแลม 1 2 3
อ่ะคุณตอบก่อนเลย
ข้อนี้นะครับยกมือนั่นคือตอบ choice อะไรนะครับเมื่อกี้พี่บูยกอย่างนี้นะครับ
ไม่ให้กูได้พูดอะไรเลยเหรอขอตอบข้อที่4เลยครับ Body Slam
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับยืนยันขอยืนยันยืนยัน ที่จะรักเธอต่อไป
ทำไมกับแฟนเก่าไม่เห็นยืนยันอย่างนี้เลยฮะ
ผมว่าไปข้อต่อไปดีกว่าไหมครับ
<laughs> บอดี้สแลมถูกต้องครับผม
เย้
ข้อถัดมาครับผมวงดนตรีวงหนึ่งที่อัลบั้มแรกๆดังมากเป็นวงที่ผมชอบมากผมไปถามที่ร้านขายเทปเนี่ยผมไปถามกันทุกวันว่ามาหรือยังมาหรือยังเป็นวง4คนมีความพังแล้วมารวมกับเป็นเพลงป๊อปบ้านๆแบบประเทศไทยของเรานั่นก็คือวง AB Normal ใน choice 4ข้อนี้ AB Normal ไม่ได้ร้องเพลงอะไรก็3 ปี 4 เดือนขอคนแถวบ้านคอจะจุดจุดจุดกับเธอ งอคนรักกัน 1 2 3
เฮ้ยรู้อีกแล้วเหรอคือคลิปนี้ตัดกูทิ้งไปเลย EP นี้ไม่ต้องมีกูหรอก
ตอนแรกคิดว่าคนแถวบ้านข้อ4อะไรนะขออีกทีได้ไหมข้อ4อ่ะ
ข้อ 4 คนรักกันผมไม่ได้ถามว่ามีวงที่มีชื่อนี้ไหมนะผมถามว่า AB Normal ไม่ได้ร้องเพลงอะไร
อ้าวใน4เพลงนี้เหรอ คนรักกัน
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบ
คนรักกันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมโอ้โห สรุปคะแนนนะครับ4ข้อพี่บู4พี่ปิง0ครับผมข้อถัดมาทุกวันนี้เนี่ยวงอุตสาหกรรมวงการเพลงเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแกรมมี่หรือ RS เหมือนยุคของเราอีกต่อไปแล้วทุกคนสามารถทำเพลงออกมาได้แล้วก็มีบริษัทน้อยใหญ่ที่เกิดขึ้นมามากมายหนึ่งในนั้นเนี่ยคือค่ายเพลงที่เรียกว่าดังต้นๆของประเทศนั่นก็คือค่าย Box Music ซึ่ง Box Music เนี่ยนักร้องที่เรียกว่าดังที่สุดของ Box Music เนี่ยก็คืออิงค์วรันธรคำถามครับใคร เป็นผู้บริหารค่ายเพลง Box Music ครับ 1 2 3พี่บูตอบ
ขอตอบเลยพี่พลวง Clash ครับ
พลวง Clash ผู้บริหารค่าย Box Music ถูกต้องครับผม
เย้
เฮ้ยพี่บูรู้ได้ไงวะอันนี้ถามจริงก็อย่างนี้ไม่น่ารู้นะ
รุ่นพี่โรงเรียนผม
คำถามถัดมานะครับอันนี้เราพูดถึงวงล็อกไปเยอะแล้วเราจะมาพูดถึงเป็นบอยแบนด์มั่ง
อาจจะทางผม
ดูโอที่ยุคนั้นเนี่ยดังที่สุดของประเทศไทยเลยก็คือก๊อปไม้ก๊อปไม้เนี่ยเป็นพี่น้องสองคนชื่อก๊อปกับไม้คำถามครับ ก๊อปไม้เป็นพี่น้องกับวงอีกวงหนึ่งคือวงอะไร
พี่บูกูขอตอบข้อนี้
มี choice กอลาฟี่แนนซี่ ขอโบจอย คอแซนแบงค์ งอนาตาลีแจสกี้
ไอ้เหี้ยไม่มีที่กูเตรียมมา เฮ้ยข้อนี้กูขอตอบให้กูเหอะคนตัดไม่ได้ไม่มีกูเลยตอนเนี้ยเขาจะเอาฉากกูจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โหยหาความรักความเมตตา
อันนี้ผมรู้จริงๆเขาเป็นพี่น้องกัน4 คน
เขามีพี่น้องทั้งหมด5คน
คนด้วยเหรอ <laughs> ผมขอตอบว่าแซนแบงค์ครับข้อนี้กูต้องได้แล้วแหละ
แซนแบงค์ถูกต้องครับผม ตอนนี้5-1นะครับข้อ7ครับผมสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มี YouTube เพราะฉะนั้นเนี่ยการวัดความประสบความสำเร็จของนักร้องในแต่ละคนเนี่ยนั่นคือวัดกันที่ยอดขายล้วนๆก็คือตลับเทปหรือ CD คำถามครับอัลบั้มแรกของลาบานูนที่ขายได้ล้านตลับอัลบั้มนั้นชื่ออัลบั้มอะไรครับ
เฮ้ย
พี่บูยกก่อน
ผมไม่มั่นใจว่ะ พี่บูก็ไม่มั่นใจหรอกนะสายตาไม่มั่นใจเหมือนกัน
พี่บูตอบ
อัลบั้ม191ครับ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบครับ
ผิดครับผม
โอเค
ผมคุ้นๆว่ามีเพลงยามอยู่ในอัลบั้มนั้นชื่ออัลบั้มอ่ะผมจำได้ด้วยว่าชื่อนมสดแต่ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้ได้ล้านตลับหรือเปล่าผมขอตอบว่านมสดครับ
นมสดเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับไม่มั่นใจด้วย
นมสดถูกต้องครับผม โอ้ตีตื้นตีตื้น
จริงๆ EP นี้สนุกนะแต่กูดูโง่ไปหน่อยว่ะกูต้อง keep character ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มึงไม่ได้คีปมึงเป็นจริงๆ
วงดนตรีอีกหนึ่งวงในยุคนั้นเป็นวงอินดี้ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่วงอินดี้เนี่ยผุดขึ้นมาเยอะแล้วก็มีวงอินดี้ที่ประสบความสำเร็จในระดับมากๆอยู่วงหนึ่งนั่นก็คือวงสครับ
อุ้ยแต่ว่าเวลาไปดูสครับเนี่ยนักร้องนั่งตลอดเลยนะครับ
ทำไมอะครับ
เมื่อยฮะ
เพราะอะไรอะ
โอ้ย โอ้ย
ซึ่งเพลงที่ดังที่สุดของสครับไปผับไหนก็ยังอยู่เนี่ยเพลงอะไรเพลงอะไร
เดินผ่านมองคนรู้จัก
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ไม่ใช่เพลงนี้ดิมันมีอีกอันหนึ่งในผับเล่นเพลงนี้บ่อยเหรอเพลงใกล้เพลงใกล้
อะไรวะ
ได้เกินกว่าที่
คำถามครับใกล้
แค่ไหน
<laughs> ใกล้แค่ไหน
นั่นมาเก็ตเทีย
ไอ้เหี้ยนั่นของเกสซิโนวา โอ้ย
มึงรีบปิดคลิปไอ้เหี้ยกูอายเขา
เพลงใกล้อยู่ในอัลบั้มชื่ออะไรครับ
ไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้จริง
ก็ต้องตอบแหละผมขอตอบเป็นอัลบั้มสขา
<laughs>
ขอตอบว่าสครับครับ
ผิดครับผม พี่บิงตอบ
นมสดใช้ไม่ได้นะ
ไม่มีช้อยด้วยเหรอ
ถ้าตอบข้อนี้ ผิดผมจะส่งรูปหน้าปกอัลบั้มไปให้แต่ผมจะแคปส่วนที่ไม่ติดชื่ออัลบั้ม
อัลบั้มเพลงใกล้ใช่ไหมชื่ออัลบั้มว่าอะไร
มึงย้ำคำถามเหมือนแบบเหมือนมีคนนั่งหาให้อยู่อะ
ไม่มีใครเลยนี่ผมอยู่คนเดียวไม่มีใครแล้ว งั้นผมขอตอบเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอตอบว่าใกล้ครับ
ผิดครับ
อัลบั้มผับครับ
ผับผิดครับแต่เกือบมากแล้วฮะ
ผมตอบว่าอัลบั้มไนท์คลับครับ
ผิดครับโอ้โหแต่แบบ มันแบบมันชึดเลยอ่ะมันชึดอ่ะมันแบบวืดอย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ยกมือนะ1 2 3
เฮ้ยผมก่อน
พี่ปิง
ผมขอตอบว่าคลับครับเพราะว่าไนท์ไม่น่าใช้ชื่ออัลบั้ม
ครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผ
เฮ้
ม
ย
โอ้โห ข้อ9นะครับข้อ9เนี่ยผมอ่านเองผมก็ยังรู้สึกเลยว่ายากวงกะลารู้จักไหมครับวงกะลาเนี่ยมีเพลงฮิตมากมายแล้วก็ทุกคนทั่วประเทศเนี่ยรู้จักเขาแน่ๆพี่หนุ่มกะลาคำถามครับง่ายๆเลยให้บอกชื่อคนที่อยู่วงกะลาคนอื่นที่ไม่ใช่พี่หนุ่ม
ผมเริ่มเดาสุ่มก่อนเลยได้ไหมคนแรกถ้าเดาแบบมีตรรกะนิดนึงนะ ผมขอตอบว่ากบครับ
ทำไมอะฮะ
กบอยู่ในกะลา
กบอยู่ในกะลา
<laughs> ผิดครับพี่บูเชิญครับ
เอก
เอกผิดครับ
ผมว่าแม็กครับ
แม็กไม่มีครับพี่บู
ต้นครับต้น
ต้นไม่มีครับพี่ปิง
ขวานครับขวาน
ขวานไม่มี
แจ็คครับแจ็ค
แจ็คไม่มีครับ
น้ำเงินครับ
น้ำเงินไม่มีครับ
นัดครับนัด
นัดไม่มีครับ
ปอนครับปอนครับ
ปอนทำไมครับมีอะไรฮะ
ปอนมึงเมื่อไหร่จะเฉลยไอ้สัตว์
<laughs> มีคนชื่อสมนำหน้าอยู่คนหนึ่งอ่ะยกคนนี้มาเลยกันตอบชื่อคนนี้ให้ถูกเป็นอดีตมือกลองวงลาบานูนอยู่ในอัลบั้มชุดที่7อยู่ตั้งแต่ปี2553อดีตมือกลองวงลาบานูนชื่อสมนำหน้าพี่บูตอบครับ
สมรักครับ
สมรักผิดครับพี่ปิงเชิญครับ
สมชายครับ
สมชายผิดครับพี่บูเชิญครับ
สมเจตครับ
สมเจตผิดครับ
สมหมายครับ
สมหมายผิดครับแต่อารมณ์ประมาณนี้ครับ
สมปองครับ
สมปองผิดครับเฉลยเลยกันตัดจบไปข้อนี้เฉลยคุณสมพรครับผมข้อนี้ไม่มีใครได้คะแนน ข้อนี้ครับข้อสุดท้ายข้อใดไม่ใช่เรื่องจริงช้อยข้อหนึ่งครับผมคุณสองพาราดอก เคยกระโดดไปบนคนดู แล้วกระโดดไปเรื่อยๆได้ถึง3ก้าวก่อนจะล้มลงไปข้อที่2คุณสองพาราดอก เคยใส่ยกทรงที่ตรงหัวนมเป็นพลุแล้วมีไฟออกมาขึ้นเวทีคอนเสิร์ต <laughs> ข้อที่3คุณสองพาราดอก เคยถูกลอตเตอรี่ทีนึงเป็นปึก ข้อที่4คุณสองพาราดอกเคยเอาสว่าน มาเล่นเบส ข้อที่5คุณสองพาราดอกเป็นดีเจวิทยุ ข้อใดไม่จริง พี่บูตอบครับ
ผมขอตอบว่าเรื่องที่พี่สองเป็นดีเจ เป็นเรื่องไม่จริงครับ
ผิดครับผมโอ้โห ที่สองพาราดอกเป็นดีเจที่คลื่น Cat Radio นะครับพี่ปิงตอบครับ
ถูกลอตเตอรี่เป็นหมื่นครับ
มั่นใจนะครับถูกลอตเตอรี่เป็นหมื่นผิดครับพี่บู
ก็คงต้องตอบข้อหนึ่งแหละครับ
ที่สองพาราดอกเคยกระโดดบนคนดูไปเรื่อยๆได้ถึง3ก้าวก็จะตกลงไปเรื่องนี้ไม่จริงถูกต้องครับโอ้โห สรุปคะแนน10ข้อนะครับมีข้อ9ที่ไม่มีใครได้คะแนนไปทำให้เหลือคะแนนเต็ม9พี่บูได้ไป6พี่ปิงได้ไป3พี่บูชนะครับผม โอเคครับนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของรายการชายกลางในตอนถามคำถามเกี่ยวกับดนตรีในยุคที่พวกเราเป็นวัยรุ่นนะครับชายวัยกลางคนตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยดนตรีพวกนี้ดังมากแล้วก็หล่อหลอมให้เป็นคนอย่างพวกเราทุกวันนี้นะครับดนตรีดีครับแต่คนเหี้ย
ดนตรีไม่เกี่ยว
แต่ว่าก็ได้แหละครับก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe ไลค์แชร์ได้นะครับแล้วก็อยากให้ทำอะไรก็บอกกันมาได้เหมือนกันแล้วก็มาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะเร็วกว่านั้นถ้าทำให้ได้นะครับอยากให้ทำอะไรก็บอกได้เลยทุกคน เจอกันนะครับคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายพวกเราชายกลางครับผมสวัสดีครับ